วันนี้เวลา 9:55 น.สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วทรงพระดำเนินไปตำหนักอรุณทรงถวายธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลจบแล้วทรงกล่าวคำถวายเครื่องสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานทรงหลั่งทักษิโณทก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายอนุโมทนา โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายการสอนทรงสมาธิการวางพระหัตถ์และการกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมทั้งทรงสนทนาธรรมทรงสอบถามถึงพระพลานามัยของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และทรงสดับพระโอวาทที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงรับพระราชทานถวายวิสัชนาสนองพระปุจฉาในเรื่องทรงสนพระทัยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอาทิคำว่าวิชาและอวิชชาต่างกันอย่างไร ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ถวายวิสัชนาคำว่าวิชาหมายถึงความรู้ ส่วนอวิชชาหมายถึงความไม่รู้ ในทางพระพุทธศาสนาจึงหมายถึงความไม่รู้เหตุของการดับทุกข์และไม่รู้จักการดับทุกข์คือไม่รู้เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์และไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงให้ความสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างสม่ำเสมอ